안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK กันนะครับกับการ comeback ในครั้งล่าสุดนี้นั่นก็คืออัลบั้มเต็มชุดที่ 2 BORN PINK นี่เองนะครับจากการที่ปล่อยรูปคอนเซปต์ทีเซอร์ MV ทีเซอร์ต่างๆของเพลงใหม่ล่าสุดที่จะเป็น title หลักของอัลบั้มนี้อย่าง Shutdown ออกมาเนี่ยนอกจากแฟนคลับนะครับที่จำนวนมากทั่วโลกนั้นจะให้ความสนใจแล้วก็ cheer up BLACKPINK กันอย่างเต็มที่มากๆเลย ยังมีเหล่าน้องแอนนะครับหรือว่าแอนตี้นั้นเนี่ยที่ออกมาปั่นกระแสแล้วก็มาพูดถึงการ comeback ครั้งนี้ของ BLACKPINK โดยเฉพาะใน TikTok เองนะครับจะมีเหล่าน้องแอนเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นเป็นจำนวนมากเลย บางคนเนี่ยก็ออกมาพูดกันนะครับว่า BLACKPINK เนี่ยกระแสดูเงียบลงไปจากการ comeback ครั้งนี้ เพราะว่า Pink Venom เนี่ยทำไว้ดีมากๆ ก็ยังอุตส่าห์จะชื่นชม Pink Venom นะครับแต่ว่านั้นมากดดันเพลงใหม่อย่าง Shutdown น้องแอนเนี่ยบางส่วนก็บอกว่ากระแสนั้นดูเงียบลงไป คนนั้นจะไม่ให้ความสนใจหรือเปล่า บางคนเนี่ยก็บอกว่าเพลงล่าสุดอย่าง Shutdown นั้นเนี่ย MV เนี่ยจะยอดวิวน้อยหรือเปล่ากระแสจะน้อยหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีตัวอย่างให้เห็นกันแล้วสำหรับเพลง Love Sick Girl แต่ว่า Love Sick Girl เองเนี่ยถึงแม้ว่ายอดวิวหรือว่ากระแสต่างๆเนี่ยจะไม่เท่าเพลงก่อนหน้าที่เป็น Pre-release Single นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยกระแสของ Love Sick Girl ก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับแฟนคลับเนี่ยต่างออกมาพูดถึงแล้วก็ออกมาตอบกลับบางคนเนี่ยก็บอกว่ารอวันที่ comeback จริงๆจังๆกันก่อนแล้วให้สถิติทุกอย่างของ BLACKPINK นั้นเนี่ยเป็นการยืนยันแล้วก็เป็นการการันตีพอถึงวันนั้นมาเนี่ยจะมาน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองก็ไม่ได้แล้วแฟนๆอีกบางส่วนนะครับก็บอกว่าที่คำนี้น้องแอนนั้นบอกว่าหลายๆคนนั้นเงียบไปจริงๆแล้วมันไม่ได้เงียบเลยแต่ว่ากระแสความสำเร็จอื่นๆของ BLACKPINK เนี่ยดันมาโด่งดังมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่คว้ามาได้จากงานประกาศรางวัล MTV ที่เป็นงานระดับโลกหลังจากนั้นเนี่ยสี่สาว BLACKPINK ก็เดินหน้ารับงานกันต่อรัวๆเลยแฟนๆเนี่ยก็เลยแบ่งความสนใจไปยังงานประกาศรางวัลและก็งานอื่นๆของ member ทั้ง4คนนะครับแต่ว่ากระแสของการ comeback นั้นเนี่ยก็ไม่ได้หายไปเลยซะทีเดียวยังคงมีคนให้ความสนใจกันอยู่ในทุกๆวันหลังจากที่เริ่มปล่อยคอนเทนต์ต่างๆกับการ comeback ใน Shutdown ออกมาจนมาถึงในล่าสุดนี้ที่เป็นการปล่อย MV Teaser นะครับ Blink ทั่วโลกเนี่ยต่างลุกฮือขึ้นมาพร้อมกันแล้วก็เข้ามารับชม MV Teaser ตัวนี้กันแบบว่ารัวๆแบบจุกๆๆไปเลยยอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างถล่มทลายนะครับเหล่า Blinks เองก็ออกมาบอกแล้วว่านี่ไงพวกเราเนี่ยไม่ได้หายไปไหนเลยเพียงแค่แยกกันไป support งานเดี่ยวของแต่ละคนพองานวงเนี่ยปล่อยออกมาปุ๊บก็รวมตัวกันมาแล้วก็ support สี่สาว BLACKPINK กันอย่างเต็มที่และในอีกไม่กี่วันนี้เราก็จะได้เห็นกันแล้วนะครับกับการรวมพลังของเหล่า Blinks ทั่วโลกเพื่อที่จะมา support สี่สาว BLACKPINK ของเราในการ comeback ครั้งใหม่ล่าสุดกับเพลงใหม่อย่าง Shutdown แล้วก็อัลบั้มเต็มชุดที่ 2 อย่าง BORN PINK นั่นเองสำหรับใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK นะครับก็อย่าลืมมาให้กำลังใจสี่สาวของเราแล้วก็มา support สี่สาวกันอย่างเต็มที่เลยนะครับมาทำให้ยอด 24 ชั่วโมงแรกของ BLACKPINK ในการ comeback Shutdown นั้นเนี่ยปังมากๆเอาให้สุดกันไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดวิว MV ใน YouTube ยอดต่างๆที่มีการตั้งเป้าเอาไว้มาทำให้ทุกอย่างเนี่ยสำเร็จตามเป้าที่ตั้งกันไว้ดีกว่านะครับ ให้แอนตี้เห็นกันไปเลยว่า BLACKPINK ของเรานั้นเนี่ยในตอนนี้ก็ยังคงปัง และก็ยังจะปังแบบนี้ไปอีกยาวเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานของวงหรือว่าผลงานเดี่ยวของ member แต่ละคนทุกอย่างนั้นจะต้องมีคำว่าปังต่อท้ายมาเสมอนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่มีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากจะฝากอะไรถึงน้องแอนตี้ของ BLACKPINK เนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยอย่าลืมรอคอยนะครับในวันที่ 16 กันยายนนี้กับเพลงใหม่ล่าสุดอย่าง Shutdown ที่จะปล่อยออกมาเรียกให้ทุกคนนั้นกลับเข้าด้อมแล้วก็มาดูกันกับความปังของสี่สาว BLACKPINK ยิ่งล่าสุดนี้กับโปสเตอร์ตัวใหม่ที่เป็นสีชมพูสดสีชมพูใจนะครับสวยงามแล้วก็ปังมากๆ อยากเห็นแล้วว่าลุคนี้จะอยู่ใน MV หรือเปล่าถ้าอยู่เนี่ยเรายอมเลยนะครับเพราะว่าชอบลุคนี้มากๆจริงๆ ใครมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง